สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับ CKFZ นะครับมาต่อใน part ที่ 5 นะฮะอาจจะสงสัยว่าทำไมมาอยู่จุดนี้ เรามาสร้างบ้านที่ใหม่ครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาบุกรังมดกันนะครับกับน้องเกม2คนเลยวันนี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงน้องเกมของเรานะครับ คือบ้านเราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะฮะตัดภาพมาเลย เดี๋ยวจะเดินสำรวจให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มุมมองบุคคลที่1แล้วกันโอเคในระหว่างนี้เดี๋ยวน้องเกมหาของเดี๋ยวเรามาดูบ้านกัน จะสร้างเป็นบ้านคฤหาสน์ไม้ ผสมหญ้าแล้วกันเนาะเรียกว่าหญ้า3ชั้นหรือเปล่า เข้าไปดูเลยประมาณนี้นะครับ เราจะไม่สร้างหลังใหญ่มากเพราะว่าขี้เกียจกวาดนะครับมันใหญ่เกินอ่ะ เอาประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราไม่เน้นอยู่บ้านอ่ะเราเน้นวิ่งฟาร์มใช่ไหมเกม
อือฮึ
อันนี้บันไดก็สร้างอะไรไม่รู้เฮียอะไรโคตรมั่วเลยช่างมันเถอะครับ
อือฮึ
ประมาณนี้ครับบ้านเราประมาณนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าเรา ต่อจาก part ที่แล้วนั่นแหละ แต่เรา
Hydration is the key to performance.
รู้สึกว่า ฝั่งนู้นมันทรัพยากรหายากเกินไปก็เลยสร้างใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะรังมดเห็นไหมทุกคนมองไป ตรงหน้าเลยเป็นรังมดเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะครับว่าจะมีอะไรในรังมดเพราะว่าก็ไม่เคยเข้าไปเหมือนกัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวหาของแป๊บหนึ่งนะครับผม กับน้องเกม ไปหาเสบียงก่อน เกมสร้างไอ้ตัวนี้ได้ไหมไอ้
สร้างอะไร
เดี๋ยวนะอาวุธที่มันเป็นเดี๋ยวนะ ค้อนอะค้อน พี่ใช้ มด4อันแล้วก็เชือกฟางแล้วก็ส่วนกลางมด
เป็นเบอร์สอง
ครบเลย พี่ต้องกินข้าวอ่ะลืมกินข้าวเลยครับเพื่อนๆตัวเกมหิวข้าวไหมเนี่ย
หิวครับ
เดี๋ยวนะพี่ไปหาเนื้อมาก่อน ไอ้พอเราจะหาเนื้อมันหายากเนาะ บ้านหลังนี้สวยกว่าทุกหลังนะครับ หลังที่แล้วเรารื้อลงนะครับเพราะว่ามันอะไรรู้ไหม มันแหลกมาก
มันแหลกมาก
<laughs> ใช่ไหมเกม มันแหลกพวกเราสร้างสูงเกินไปก็เลยรื้อลงก็เลยมาสร้างตรงนี้นะครับ
ใช่
นี่ไง
หายางไม้
เอาแค่นี้แหละน้องบอก คอมไม่ไหว นะครับ เฮ้ยอาหารฆ่ามันเกม
เดี๋ยวผมหายางไม้ก่อน
ยางไม้อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องเยอะเลยอยู่ในกล่องเยอะมาก พัวอ้าวไอ้เหี้ยวืด เดี๋ยวนะครับขอหาของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปบุกรังมด นะครับ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวหาของกินก่อน โอ้โหไม่ได้เล่นหลายวัน เอาตายกลางอากาศนะครับเพื่อนๆ
โอเคพร้อมแล้วพี่มา
เดี๋ยวนะ หาน้ำให้พี่หน่อยดิ
เห็นไหมพี่นี่ไงน้ำ
ไหน
นี่อยู่นี่
เห็นแต่ตัวเกมอะ
ปีนขึ้นมากินเลย
เคาะได้ไหม ไม่ได้ไงน้ำนี่เกม
เออว่ะเทียบเลยคนละก้อนเรา
โอ้ยได้เลยนี่เดียวเต็มละ
ผมก็เต็มแล้ววันนี้แหละ
โอเค มันเกมครับ
ครับ
วันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะวันนี้
ตัวผู้หญิงทุกวันแหละ
อันนี้เป็นตัวแทงปะเนี่ย
ใช่
อันนี้ตัวแทงของพี่เป็นตัวกึ่งแทงกึ่งมด
คือแท้งคือทำงานเลย
<laughs>
แบกของตัวแบกของ
กึ่ง แบกของด้วยตัวนี้ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับถ้าเราใส่ชุดมดเนี่ย เขาจะสามารถเพิ่มสล็อตในการแบกของ เนี่ยอย่างผมใส่2ชิ้นเห็นไหมมีหมวกกับ สนับเข่าใช่ไหมเขาเรียก จากปกติแบกได้5ชิ้นนะครับอย่างเช่นแบกเนี่ยแบกกิ่งไม้พวกนี้ได้5ชิ้นใส่เข้าไปจะได้อีก2ชิ้นแต่ว่าถ้ามีเกราะตัวตรงกลางก็จะได้เป็น3ชิ้นเป็น8ชิ้นรวมกันแล้ว
พี่โอมันมีมีดมันมีมีดไอ้ มีดที่ต้องคราฟตรงโต๊ะมันแรงปะพี่ลองยัง
แรงมันต้องไปตีแมงลาว่าน่ะเดี๋ยว part หน้าค่อยไปลาว่าก็ได้
อ๋อไอตัวพิษนะ
ใช่ตัวพิษที่เราไปสำรวจใกล้ๆบ้านเราเมื่อกี้
โอเค
ไอตัวที่มันพ่นพิษน่ะ เราพร้อมหรือยังครับเราจะไปที่รังมดเปิดดูแผนที่ ตรงนี้นะครับรังมดเห็นไหมครับ
โอเค
พร้อมแล้วเริ่มเลย let's go นี่นะครับเพื่อนๆรังมดอยู่ตรงนี้นะครับ เท่าที่ไปศึกษามานะ ดูดิ รังมดเห็นไหม เดินดูรอบๆสักรอบหนึ่งก่อนให้เพื่อนๆดูนะครับรังมดกับน้องเกม โอเค
ไม่มีตัวเฝ้านะ มันเดินออกไปแล้ว
เข้าไปจะเจออะไรวะมันจะมีมดทหารไหมพี่ยังไม่เข้านะไปลองดูไหม
น่าจะมีแหละ
โอ้โหรังมด รังแตนรังต่อนะครับ จุดไฟนะเดี๋ยวพี่จุดไฟเกมไม่ต้องจุดก็ได้เดี๋ยวพี่จุดไฟ
โอเค
เกมสตันก็ได้ เกมตัวแทงแต่พี่จิ้มหอก โอ้ลึกเหมือนกันนะนี่ มันมีอะไรให้เก็บไหมในนี้คิดว่า
น่าจะมีแหละ
น่าจะมีเนาะมันเป็นเหมือนดันเจียนไหม
อุ้ยพี่มีทางแยกว่ะ
ซ้ายขวาซ้าย
เราลงไปข้างล่างเลยว่ะ
เราไปขวาก่อนเนาะไป
ถ้ามดก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเงาะอ่ะไม่ใช่อะไรเนี่ย
มันมีเงาะที่ไหนเหรอ
อันนี้คือรังมด
ลงข้างล่างเอ้ยพี่
เฮ้ยเกมเสียงอะไรวะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาไหม เฮ้ยอะไรไข่มดเหรอ
เอาดิ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ข้างบนมีข้างบนมีเห็นไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม
อ๋อเอานี่เอาเฮ้ยเกม stun นะเกม stun ไม่ตีตัวแทงวะมันตีพี่เหรอวะ มดทหารนะครับ ได้ส่วน ชิ้นส่วนตัวแล้วก็ส่วนกลาง
มีแผนที่เหรอ เอ้ยสองตัว
เดี๋ยวพี่จิ้มไปเกม stun ไป คอน stun ปลอมหรอเนี่ย
เออ
ตีไม่ติดเลยคอน stun ปลอม เกมเก็บ soldier ant โอเคโอ้โหเหี้ย เฮ้ยได้ถุงน้ำกรดด้วย
เออ
น่าจะเอาไปประกอบกับทำเป็นมีดหรืออะไรสักอย่าง
เกาะกับเลือดไม่ลดเลยวะ พี่ฮิวให้ผมมันนะ
พี่เนี่ยเกาะหัวรถเนี่ย
ข้างหน้าน่ะ
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย stun แล้ว stun แล้วโอเคเอาเกมเก็บไป กระเป๋าพี่เต็ม เฮ้ยเกมอะไรเกม
เออว่ะ
เรายังไม่เคยมากันนะครับเพื่อนๆอันนี้คือรังมด
อ๋อ
อ๋อ skill point เก็บนะ
ข้างหน้าน่ะ เก็บไรเห็นไหมเนี่ย
กำลังเขาเลย โอเคได้ 500 point โอเค
เออ
บางคนสงสัย500 point นี่คืออะไรคือตัวนี้นะครับกด tab ขึ้นมาจะอยู่ขวาบนเห็นไหมครับเพื่อนๆ เอาไว้ไปปลดล็อก skill ในการสร้างสิ่งของต่างๆแล้วก็ครับอาวุธต่างๆในเลเวลถัดไป ไม่งงเนาะ
ไปไหนต่อพี่ เราต้องหาทาง
นี่ทาง
ลงข้างล่าง
ไปตรงเลยเกม มีไฟอยู่ใช่ไหมพี่มีไฟ
นั่น ไม่มี
อะ
ไม่มี
ไม่มี ชิบหายละเดี๋ยวนะ
อืม ยังไงครับยังไง
เกม มีหญ้าแห้งไหมถ้ามีหญ้าแห้งอีก2อันจะได้อีกอันหนึ่ง
ไม่มี
ไม่เป็นไรเอา
ผม
ลงไปก่อนเราลงไปก่อน
ผมพร้อมบอก
เกมเอามันเกม เยอะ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  เยอะจัด
โอ้ย
เกม stun รวมเกม stun รวม
โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้โหเฮียหมด เกมไปหนึ่งเกมพี่เหนื่อย
เดี๋ยวเหมือนกันเดี๋ยวเหมือนกัน ถอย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 
มันไม่ stun เลยวะ
ถอยถอย
ในเกม
เอาตัวหลังก่อนตัวหลังก่อน
โอเคตั้งหลัก
โอ้ยเลือดลดละ
อ้อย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 อ้อ
โอ้ยเยอะมาก
โอ้โห เฮ้ยดาวแล้ว
โอ้ยตายหมดเลย
เกมตัวหลังเกม ดูได้ดูผลงานแล้วนะครับเพื่อนๆหมดย่าง
โอ้โห ไม่ได้เอาฮิวมาด้วย
พี่มี2อันนะพี่ drop ให้
รู้สึกว่ายิ่งลึกยิ่ง <chuckles>
เก็บเลยเกมเก็บเลย
ไหนอะ
ตรงพื้น
ไหน
นี่เฮ้ยนาฬิกา
เออไหนอะ
พี่ทิ้งตรงพื้นนี้แล้วนะ แบนเดตอะ
พี่ยืนขึ้นดิ อ๋อนี่ไง
โอเค
เห็นอันหนึ่งอะ
เจ้าจงไส้ไหล ดูใกล้ๆสิไส้ไหล
โอเค
เฮ้ยโอ้ตกใจไอ้เหี้ย
<chuckles> เฮ้ยพี่มี research อีกแล้ว
อ๋อเกมหลุมเดี๋ยวเกมพี่ว่าเราออกไปเอาไฟกันไหมแล้วค่อยมานี่ใหม่
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราไปเก็บตัวนี้ก่อน
ออกทางไหนเนี่ย เฮ้ยพี่ alert alert
มันลึกกว่าเดิมว่ะ
ออกออกออก
โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลงรูนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวเราไปเอาไฟก่อนนะไฟเราไม่พอไฟเราจะหมดละ ไปเกมเราไปเอาคบไฟ
ออกทางไหนดิ
ไม่ใช่นะดวง
Let there be light!
ไปเกม เข้าไปต่อเลยนะครับรอบที่2เมื่อกี้ไปเอาคบเพลิงมานะครับ
Whoa, safety first.
ให้พี่ถือก่อนก็ได้เขาเดียว
เอาไม่ได้
ให้พี่เป็นคนถือก็ได้ พี่มีหินพี่มีตัวคอนเคาะไหมเออมีอยู่เผื่อได้เอาหินเดี๋ยวได้เกมเป็นเกมเผื่ออาวุธเราพังเราจะได้ซ่อม
ผมไม่มีคอนอะ
เดี๋ยวพี่ทุบให้ เอาเก็บเอาไว้สักอันสองอันเอาไว้ซ่อมอาวุธเวลา
ข้างหลังพี่
สองชิ้นโอเคเกมเก็บยังข้างหลังเกมอันนึง
เออ
โอเคจัดการเลยเกม เราลองออกซ้ายสุดดูไหมรอบนี้มันจะมีอะไรหรือมันจะเป็นทางตันหรือเปล่า
นี่เหรอ
ลองดูซิมันจะเป็นบรรจบที่เดียวกันไหม
เห็นไหมวะ
เดี๋ยวพี่ถือหอกนะ โอ้โหแร่ หินควาสเยอะมากหินอ่านว่าอะไรวะควาสเหรอ
ไปเจอแล้วข้างหน้า
ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
เกมตัวหลังก่อนเกม
หลังด้วย
อ๋อเกมมี bandage อยู่ใช่ไหม
มี
โอเคพี่ไม่มีนะไม่เป็นไรเลือดโอเค เตะตัวขาดเลยเด็กหนู เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เดี๋ยวนะเรามาฝั่งนี้สิ เกมอะไรเกมมันคืออะไรเกม
อะไรอะ
มันเก็บอาหารมาไว้นี่เกมมาดูเกมมีแผ่นเกมด้วยเกม
เออเออ
นี่ไง
เออว่ะ
ทางใหม่
อันนี้ก้อนอะไรวะ
น่าจะข้าวโพดไหม
ก้อนน้ำตาล
นะใช่ไหม มันคืออะไรครับเพื่อนๆ
อะไร เฮ้ย มีศพด้วย ศพแมลง
นะครับศพคน
โอ้ยมีกระดูกคนด้วยพี่
มันมีคนตัวเล็กเท่าเราด้วยเหรอ
คนก่อนหน้ามั้ง
เออใช่น่าใช่ น่าจะเป็นอาหารนะครับที่มดเขาขนมาไว้มา
เก็บยังไง
เก็บเลย มันจะอยู่ใน
แอนฮิลเบิร์กชิป
เดี๋ยวนะในชิปใน Data เนาะโอเค มันบอกว่าเป็นรังมดโอเค โอเคอ้าว ดูแล้วว่าตรงนี้คือที่เก็บอาหารมดเราลองไปอีกที่หนึ่งสิ โอเค อีกทางที่เกมวิ่งไปเมื่อกี้
ทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่เกมมาเมื่อกี้
ลงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วมันจะมีอีกทางหนึ่งนะทางขวาเมื่อกี้ยังไม่ได้สำรวจ ไปให้สุดเกม
อ๋อนี่ทางเรามาใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ พี่ไม่มั่นใจว่าเป็นทางไหน
ใช่ทางเรามาทาง หรือเปล่า
เอ้าทำไมมันออกมาทางนี้วะ เออใช่ใช่ทางเรามาทางเรามา
เสียงอะไรวะ
เกมมาใหม่เกมเข้าไปทางนั้นใหม่เดี๋ยวพี่ออกทางนี้เอ้ยเกมเฮียแล้วไม่ใช่
อันนี้ทางออกนะ อู้พี่
เกม
มันลงมาได้ไงวะ
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายกูตาย เกมโอ้โหเกมมันตัวใหญ่มากเกม เหี้ย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะผมโดนพิษแล้วอะ
พี่ก็โดนพิษแล้ว
วิ่งอย่างเดียวเหรอตอนนี้ เรื่องไง
วิ่งกันวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
พี่ดับไฟวิ่งดิ
เดี๋ยวนะดูสถานการณ์
My mom always says I light up a room.
แสดงว่าทางซ้ายสุดเมื่อกี้เรายังไม่เคยไปใช่ไหมเกม
เอาแบนเดดไหมพี่
เอาครับขออันหนึงหน่อย ติดพิษเลยครับเมื่อกี้
ติดเหมือนกัน
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เอา ผมดรอปหมดเลย
ตอบเยอะจังเลย พี่ขอ2อันได้ไหม
เอาเลย
โอเค อีกอันหนึงกระเด็นมานี่
Bam! Alley hoops, bringing the light.
เอาทำไม
นะครับ
เหลือสามอันวะ
พี่เก็บมา4อัน
เออโอเคครบเงินนะ
โอเค เราลงไปท่อเล็กกันปะตรงนั้นไม่อันตรายไอ้เหี้ยแมงมุมแบบตัวไหนมันเร็วมากตัวนั้น อันนี้มันทางกลับหรอไหมเนี่ย เอ้ยเกม
เฮ้ยอะไร
ถูกแล้วที่เราจะมาตอนแรกลืมมอง
เฮ้ย เอาอันนี้อาหาร
อาหารนะครับอาหาร อะไรอะอะไรอะ
ที่อาหาร ที่เรามาเรามาแล้ว
เอ้ยมีหยดน้ำหวานจากดอกไม้ด้วยอะไรเนี่ย โอ้มีเนื้อเน่าด้วยไอ้เหี้ย มีน้ำหวาน
เก็บหยดน้ำหวานน่ะหิวได้
เออเก็บแต่น้ำหวานดีกว่าเหรอ น้ำหวานจากดอกไม้ อ๋อทางที่เรามาเมื่อกี้คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆลงมาตรงนี้
มันตกลงมาในรูอาหาร
เราออกขวาสุดเกมพอเรา เนี่ยขวาสุดตรงนี้เลยนี่ที่เรายังไม่ไป
เอ้า
นี่ไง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 
อ๋อ เออว่ะ
เห็นเจอไข่เลยวะ อะไรบ้างวะเนี่ย พี่เก็บนะ
เก็บเลย
โอเค skill point นะฮะ
Let's see what's sneaking around here.
น่าจะมีไข่มดปะเนี่ย
โอ้โหนี่วะ
ตรงนี้เรายังไม่เคยมานะ
หลงทางแล้วตอนนี้ผม
พี่ก็หลงแล้วตอนนี้เดี๋ยวนะขอซ่อมอาวุธแป๊บนึง โอเค มันทางใหม่นะเกมเรายังไม่เคยมาทางนี้ระวังแมงมุมนะ
เป็นโครงกระดูกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกมมันมีอีกรูนึงว่ะเกม เดี๋ยวนะ ใช่รูเดิมไหม
ไม่รู้ผมหลง
เอางี้เกมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะลงไป
เฮ้ยอันนั้นรูเดิม
อ้าวชิบหายรูเดิมโอเคโอเค
ข้างล่างอะรู
ถ้างั้นเกมลงมาเกมลงมา
ที่ออก
เราจะไปอีกทางนี้
Safety first.
เราจะไปทางนี้ทางนี้
ทางนั้นก็ทางออก
เหรอ
ใช่
ทำไมไม่เห็นมีไข่เลยวะ
เราต้องไปอีกทางนึงทางที่เราไปตอนแรกนู่น
ในรัง ไอทางที่แมงมุมมันกระโจนลงมาน่ะใช่ไหม เราไปตั้งต้นตรงต้นทางใหม่ไหม
ใช่ เนี่ยต้นทาง
โอเคเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ยทางออกทางนี้ก็เป็นทางออก
รังมดไม่เห็นมีมดเลย การมันเก็บ
เข้าไปก็เป็นทางเข้า
อันนี้คือทางออกใช่ไหม
นี่ทางออก ใช่ครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์
โอเคนี่ทางออกโอเคเราเข้ามาใหม่อีกสักรอบหนึ่ง มันมีทางไหนที่เรายังไม่ไปไหม
ก็ทางตรงอ่ะที่เรายังไปไม่สุดอ่ะ
โอเคไปเกมนำเลยพี่เดินตาม
Let's see what's sneaking around.
เจอแมงมุมไหมเนี่ย
คือเราเข้ามาเราได้แค่แผ่นเกมใช่ไหมแผ่นเกม
ใช่
แมงมุมมันไปอยู่ไหนวะ
เนี่ยแหละแถวๆนี้แหละ ถ้ามันไม่ออกไปก่อนนะ
เสียงทางซ้ายมือวะ เอาแล้วนะครับ คืออะไร
ไม่รู้เนี่ย ในทางที่เรามาตอนแรกเลยแรกๆเลย
โอเคไปเลยเกม
ดนตรีมาดนตรีเริ่มบิว
เราเหลือเหลือเกิน
มาชิบหายละ อุ้ยตก
ทางเดิม
อีกแล้ว
ทางเดิมใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่นั่นเดี๋ยวผมขึ้นไป
โอเคเลยพี่อยู่นี่ พี่จำไอ้หอยเม่นได้เนี่ยเราต้องออก เพราะว่าเกมขึ้นมามันจะโผล่ทางขวาพี่ตอนเนี้ยถ้าเกมมานะ ว่ายน้ำข้ามมาเดี๋ยวพี่จะรอตรงนี้ โอเคเห็นเกมละ เกมเราต้องออกตรงเนี่ยเงาะหอยเม่นเนี่ย
โอเค
ใช่ไหม ทางนี้ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่
Bam! Alley hoops, bringing the light.
สังเกตตรงพื้นนะเผื่อมีอะไรให้เก็บอาจจะเป็น quest ไอ้หุ่นยนต์นะ สรุปว่าห้องเมื่อกี้เป็นห้องที่เขาเก็บ น่าจะมีใจกลางห้องเดียวคือห้องเมื่อกี้ในเกมลองไปดูล่าสุดที่ให้เพื่อนๆดู ห้องที่เรามาเมื่อกี้ก็คือที่มันมีทางลงอ่ะ
ที่มันมีรูอะเหรอ
ที่มันมีรูแสดงว่ามันมีแค่ตรงนั้นจริงๆแสดงว่าไข่มันยังไม่เกิดเนาะ เนี่ยรังมดแล้วครับเพื่อนๆเราได้มาแล้วไม่มีมดเลยมันออกไปไหนไม่รู้ หรือตีมดตายหมด
นี่
นี่
มีทางลง
น่าจะเป็นทางลง
อันนั้นก็ทางอะไรวะ ทางน้ำ
โอเค เดี๋ยวขอลงไปก่อนนะไปนึง ปึ๊บ เห็นนะครับเพื่อนๆมันจะอารมณ์ประมาณว่ามดเขาจะเอาอาหารอะไรมาเก็บไว้เนี่ยในรังเขาแล้วก็มีศพด้วย แล้วตรงมุมนี้ตอนแรกก็จะมีนาฬิกาใช่ไหมเหมือนเก็บเป็นภารกิจเก็บบริเวณเนี้ย ฉะนั้นแล้ว part นี้น่าจะพาเพื่อนๆมาแค่นี้นะครับ รอติดตามชมใน part ต่อไปเนาะ เพราะว่ารังมดเราเห็นแค่นี้ มันยังจะมีอีกหลายรังนะมีรังแมงมุมรังแมงอะไรนะเกมลาวาใช่ไหมไอตัวเป็นฝุ่นนะเป็น ตดออกมาเป็นสีเหลืองๆนะ โอเคใน part นี้เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน part ต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ